อืมมาอีกหนึ่งครับโอ้ไซส์ดี โอ้ตัวนี้ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดี <laughs> ตัวนี้ไซส์ดี อืมเต็มแก้ม ไหนอะ จุ่มขี้เลนไปแล้วเอา เออฮะนี่อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา gripper ของก่อน gripper ของก่อน นี่นะครับมาอีกหนึ่งตัว นะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยได้ไปตัวแล้วนะแต่เล็กกว่านี้ แสดงว่าตรงเนี้ยทำเลมันสวยใช่ไหมเวลาตัวอื่นไปตัวใหม่มันก็มา นี่แหมเสียดายไม่ได้ใส่สัตว์กัน จำแชมครับนี่อย่างที่บอกหมายอย่างนี้ไปเลยเนี่ย แม่งอยู่รอบๆนี่แหละ สุดยอด ใส่ดีอีกแล้ว ใส่ดีอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ นี่ ทำเป็นเล่นไปผมยืนตีตรงนี้ที่เดียวเนี่ย ได้ประมาณหกตัวแล้วเนี่ยเนี่ยอยู่แพงเนี้ย ประมาณหกตัว สุดยอดไปเลยปลา ปลามันมันเวลาน้ำมันน้ำมันน้ำมันขึ้นนะฮะ คือเนี่ยเวลาน้ำมันลงเนี่ยปลาแม่งไปแอบอยู่ในกกหมด แล้วตอนนี้ มันก็ไม่มีใครไปทำอะไรมันได้ใช่ไหมไม่มีใครไปกวนมัน แล้วตอนเนี้ยอ่าน้ำน้ำมันน้ำมันขึ้น น้ำขึ้นตอนนี้ปลามันชอบมาอย่างเงี้ย ชอบมาอออย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนั้นอะเป็นระหว่างรอยต่อของบ่อด้วยเนี่ยทีเด็ดเลย เมื่อเช้าทำตัวใหญ่หลุดไปตรงนั้นอะแต่ผมได้คืนมาแล้ว ทีเด็ดสุดยอด